ทรงธงชัยครับนะฮะแห่งอยุธยาครับ เอธงชัย เป็นเกียรติร่วมมากับพระเอกนพรัตน์ไม้หอมขอบคุณครับ จากจังหวัดอยุธยานะฮะเดินทางมา และเป็นดารารับเชิญด้วยในนี่ครับนะฮะ กบชินวัตรไชโย ทั้งหมดในที่ออกไปนี่นะครับนะห้ากุมภาพันธ์พบกับเขาได้ที่วัดสะพานสูง ของเจริญชายเลิศพรนะครับ ห้ากุมภาเนี่ยฮะเอธงชัยกบชินวัตรชโย นะฮะ เจ็ดคืนด้วยกันนะฮะเจ็ดคืนด้วยกัน วัดสะพานสูงของเจริญชายเลิศพรเอธงชัยแล้วก็กบชินวัตรชโยครับ
สิบ
ทดสอบ
มาทั้งขาวทั้งแดงเลยวันนี้
และนาวตรีกบชินวัชโยนะฮะไป
หนึ่งสองสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
สิบนิ้ว ธงชัย ไม้หอม
ผิดแล้วบ้างผิดนะผิดแล้ว ผิดแล้วเอธงชัยไม่หอม
อยากจะมาใช้ไม้หอมอยู่
สิบนิ้วธงชัย
หนึ่งสอง
ไม้หอม
หนึ่ง
ขอนอบน้อม พี่น้อง ให้รวยเงิน รวยทอง เมื่อฟังเสียงร้อง จากลูกหลาน ขอให้ ไม้หอม หอมสุดขั้ว เหมือนดังดอกบัว เบ่งบาน
โอ้ย แม่
วงวงเขาเรียกวงสูบ
วงฟ้างวงฟ้าง
พระเอกนคร ขออนุญาตขออนุญาตรับรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่มอบรางวัลให้แก่พระเอก
นะครับ
นักกรนะฮะกบชินวัชโยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณรางวัล
แล้วก็
ขอบคุณครับ
มอบให้แก่พระเอก